สาธุ วันนี้ญาติธรรม ที่มาจากกทม ท่านผอ.วรนันท์ ขันแข็งพร้อมคุณโยม มน
พรสิริ
พรสิริ
มน
ขันแข็งพร้อมด้วยเลย
ณัฐพรสิริ
ณัฐพรสิริได้
ชื่อคุณแม่
มาทำบุญวันนี้
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดครับ
วันนี้วันเกิดของท่านผอ.
ผอ. ค่ะค่ะ
มันเกิดเท่าไหร่ในปีนี้
ปีนี้ครบ50ครับ
ครบ50 ปีปีไกลปีไกลอยู่ ก็ได้ตั้งจิตตั้งใจในโอกาสเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณโยมวันนี้ก็ อะไรที่เตรียมมาเป็นทำบุญวันนี้ก็เยอะเลยนะมีทั้งบาตรก็เทียบเท่ากับ เป็นเป๊ปซี่เป็นโลตัสนะเราบิณฑบาตเราก็จะได้
ค่ะ
ญาติธรรมที่ทำบุญตักบาตร ด้วยก็มีผ้าไตรด้วยมี เทียนเป็น
เทียนค่ะ
สะพานบุญ จุดธูปเทียนให้เป็นแสงสว่างแล้วก็พร้อมด้วยข้าวสารติดสามถุง แล้วก็น้ำปานะด้วยแล้วก็น้ำตาลด้วย เพื่อได้อานิสงส์ที่สมบูรณ์ที่ วันนี้คุณโยมตั้งจิตตั้งใจก็ว่านะโมสามจบนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
มานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
สังฆทานิ
สังฆทานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานิ
สังฆทานิ
สะปะริวรานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายไตรจีวร
ขอถวายไตรจีวร
ถวายบาตร
ถวายบาตร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
จากการถวายครั้งนี้
จากการถวายครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีความอยู่เย็นเป็นสุข
มีความอยู่เย็นเป็นสุข
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
ในหน้าที่และการงาน
ในหน้าที่และ
พร้อมถึงทรัพย์สินเงินทอง
พร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทอง
อะหนึ่ง
อันหนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนบุญ
ให้แด่ดวงวิญญาณ
ให้แด่ดวงวิญญาณ
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
แม่พระธรณี
แม่พระธรณี
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอมีส่วนร่วม
ขอมีส่วนร่วม
ในการถวายครั้งนี้
ในการถวายครั้งนี้
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออาราธนา
ขออาราธนา
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง
จงปกปักรักษา
จงปกปักรักษา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พร้อมด้วยญาติญาติ
พร้อมด้วยญาติญาติ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
จงมีแต่ความสุข
ตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุใน